How to สอนติดตั้ง ArcGIS 10.8 หลักๆนะ หลังจากที่นักศึกษาได้โหลดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นไฟล์ zip แบบนี้หลักๆนะ
โดยเลย
สิ่งที่เราต้องทำก็คือการแตก zip ไฟล์ก่อนนะครับ คลิกขวาเลือกแตก zip นะ เราก็จะได้โฟลเดอร์ที่ใช้ติดตั้งก็คือ ArcGIS 10.8 นั่นเองนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะเจอ 2 โฟลเดอร์นะ ก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Activate 10.8 นะครับ โฟลเดอร์เนี่ยเอาไว้สำหรับ crack นั่นเองสำหรับโฟลเดอร์ต่อมาก็คือ ArcGIS Desktop 10.8 อันนี้เอาไว้สำหรับติดตั้งนะครับสำหรับการติดตั้งนะก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ ArcGIS Desktop นะครับ ตรงนี้ดับเบิลคลิกได้เลยนะ แล้วเสร็จแล้วก็กด next นะ ตรงนี้รอแป๊บหนึ่งนะ เขาจะทำการโหลดติดตั้งไฟล์ติดตั้งขึ้นมานะครับ หลังจากที่เสร็จนะให้กดโค้ดนะ ตรงนี้เขาจะทำการเปิดโปรแกรมสำหรับการติดตั้ง ArcGIS นะครับ หลักๆให้กด next นะครับ กด next กด I accept นะครับ เสร็จแล้วก็กด next รวมไปถึงการกด complete แล้วก็ next ต่อไปได้เลยนะครับ ตรงนี้หลักๆก็ให้เลือกเป็นติดตั้งไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับ นักศึกษา หลังจากนั้นก็กด install Python นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็ install ได้นะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าจะต้องใช้เวลาในการติดตั้งสักพักใหญ่ ๆ เลยนะครับ แต่เมื่อหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า finish แบบนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ให้เลือกข้อ 1 เป็น advanced นะครับ ข้อ 2 ให้เลือกเป็น define หลังจากนั้นนะครับก็เลื่อนมากดตรงคำว่าโอเคได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็กดเสร็จแล้วจะขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะครับ ก็กดโอเคไปได้อีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับเราติดตั้งเสร็จแล้วต้อง crack นะครับ ก็ไปที่โฟลเดอร์ Activate 10.8 นะครับ เข้าไปที่ crack แล้วก็ copy ไฟล์ aicore.dll ออกมานะครับ เสร็จแล้วไปที่ Drive C นะครับ เลือก Program Files x86 ไปที่ ArcGIS ไปที่ Desktop 10.8 เข้าไปจะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า bin นะครับ ก็เข้าไปในโฟลเดอร์เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้คลิกขวาเลือก paste ลงไปได้เลยนะครับ หลังจาก paste เสร็จให้กด repeat หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วกด continue นะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นักศึกษาพร้อมจะใช้งานนะครับ ก็เข้าไปที่ ArcGIS เราจะเจอคำว่า ArcMap 10.8 นะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ นักศึกษาก็พร้อมจะใช้การ ArcGIS ในการเรียนการสอนต่อไปได้แล้วนะครับ